สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง RUAYDEE Channel ค่ะ วันนี้ช่อง RUAYDEE Channel มีเลขเด็ดงวดประจำวันที่ 16 สิงหามาฝากค่ะนะเป็นเลขเด็ดเลขดังของอาจารย์แมงปอนั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกกันก่อนเลยนะคะว่าเข้ากันมา 2 งวดติดๆแล้วนะคะทั้ง 3 ตัวและ 2 ตัวค่ะ มีเลขอะไรกันบ้างไปดูกันค่ะ งวด 16 กรกฎานะคะเลขที่ออก 286 เลขบน 86 16 กรกฎาอาจารย์ให้มา 628 เลขบน 68 นะคะงวด 16 กรกฎาเข้าเป็นตัวกลับตัวโต๊ดนะทั้ง 3 ตัวและ 2 ตัวค่ะนี่คือผลงานของอาจารย์แมงปอ 16 กรกฎาค่ะ 1 สิงหานะคะงวดนี้บอกเลยว่ารวยรับเงินแสนกันหนักมากสำหรับงวดนะคะ1 สิงหาเลขที่ออก 3 ตัวบนนะ391นะบนออก 91 อาจารย์ให้มาตรงๆไม่ต้องโต๊ดตรงๆไม่ต้องกลับนะคะทั้ง 3 ตัวและ 2 ตัวค่ะอาจารย์ให้มา 391 ค่ะ 2 ตัว 91 ค่ะเต็มๆค่ะเต็มๆทั้ง 3 ตัวและ 2 ตัวค่ะอันนี้คืองวด 1 สิงหาค่ะ งวดประจำวันที่ 16 สิงหานี้ทางช่อง RUAYDEE Channel นะคะก็ได้เกาะติดหน้าอาจารย์แมงปองวดนี้บอกเลยค่ะทุกคนค่ะว่าได้กันมาทั้ง 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะคะและชุด 3 ตัวตรง 3 ตัวโต๊ดค่ะมาเริ่มกันที่ 2 ตัวล่างกันก่อนเลย 2 ตัวล่างนะคะอาจารย์ให้มาอาจารย์บอกว่ามีเด่น 1 และ 0 มา 1 ตัวค่ะชอบตัวไหนก็จัดได้เลยเอาเลข 1 เลข 0 ไปจับกับเลขที่ท่านชอบได้เลยค่ะ มาถึงชุด 3 ตัวกันบ้างนะคะสำหรับงวด 16 สิงหานะคะอาจารย์ให้มามี 6 ชุดด้วยกันนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะ ชุดที่ 1 ค่ะ 926 ค่ะชุดที่ 2 ค่ะ 925 ค่ะชุดที่ 3 ค่ะ 825 ค่ะชุดที่ 4 ค่ะ 915 ค่ะชุดที่ 5 ค่ะ 648 ค่ะชุดที่ 6 ค่ะ 620 ค่ะอันนี้คือชุดหน้า 3 ตัวตรงและ 3 ตัวโต๊ดของอาจารย์แมงปอนั่นเองนะคะชอบชุดไหนก็จัดได้เลยค่ะต่อไปค่ะต่อไปเป็นชุดบนล่าง 2 ตัวนะคะไปกลับค่ะ ชุดที่ 1 ค่ะ 26 นะคะชุดต่อมานะคะ 25 นะคะ 20 96 95 90 48 และ 15 ค่ะ อันนี้คือชุด 2 ตัวบนล่างนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดกันได้เลย อย่าลืมไปกลับกันด้วยนะคะ ไม่กลับตับแตกค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีงวด 16 สิงหานี้ จบคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ